โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับบอมฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ด่านสุดเก่านะครับยังด่านสถานที่บำบัดจิตนะครับผมนะก็เดี๋ยวนี้ก็จะมาลุยกันนะครับยังไงก่อนรับชมก็เดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับข้างหน้าเรามีมัมมี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ก็มีตัวหนึ่งโอเค โอเคได้ธนูมาตัวหนึ่งครับ มา คนนี้มีระเบิดหนืดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องปาแล้วกันนะครับ save ไว้นะ รอเลยครับผมมัมมี่มาแน่นอนนะครับ มาแล้วตัวหนึ่งครับทุกคนเห็นไหมครับชื่อแดงๆเฮ้ยโดนด้วยนะ แตกครับผมได้มาอีกหนึ่งคิวครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ด่านนี้มัมมี่ค่อนข้างโหดนะครับผมเล่นมาแอบเล่นมานิดนึงนะครับ แม่งไล่ตบยับเลยมัมมี่อ่ะ มาเด มาเด ไปไหนแล้ววะตายยัง ตายเนาะ โอเคครับระวังตัวล่องหนดีๆนะตอนนี้กระสุนผมมี16นัดนะครับรวมในรังเพลิงก็ยิงมาเลย กระสุนมันเยอะนะเราไม่ต้องแบบว่าจำเป็นต้องแบบว่า save กระสุนขนาดนั้นนะยิงไปเลยครับ มาแล้วครับผมมัมมี่มาแล้วครับ แตกแล้วครับ โอ้มาไวแตกไวนะครับ แม่งไม่โนอะไรเลยห้องเนี้ย นะครับ เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนู้นมาแล้ว ยิงช่วยฝั่งนู้นก่อน โดนไหมน่ะเฮ้ยเอ้า เรียบร้อย ยิงไปครับ เฮ้ยมันไม่ตายทีวะ บักโล่วะไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าอ่ะ บักโล่แน่นอนครับจังหวะนี้กูวิ่งก่อนละ กูวิ่งแล้วครับทุกคน เหี้ยมันยิงไม่เข้าอะ โอเค ช่วยเพื่อนโอ้ไม่ทันว่ะเรียบร้อยเพื่อนแตก โอเคครับ กระสุนอยู่นี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไม่โดน ชึบ ยิงไปเลยครับปึ๊บ ปั๊บเฮ้ยอย่าพึ่ง ยังไม่ทันตายยังไม่อยากตายยังไม่อยากตายตอนนี้ยังไม่อยากตายตอนนี้ครับ ไม่อยากตายตอนนี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่รอดไอ้เหี้ย เก็บไปแค่3ตัวอ่ะผมว่าถ้าเป็น GG อ่ะยิงกระจุยกระจายอ่ะนะครับเดี๋ยวดูดิว่าตัวมี GG ป่ะเฮ้ยมีอยู่ เอา GG มาเล่นดีกว่านะครับ โอเค หลอนปะวะ เมาส์หลอนไหม ไม่น่าหลอนเท่าไหร่นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันโอเคกำลังดี เล่น GG ดีกว่านะครับด่านนี้ก็ต้องคนมันไหนๆมันก็ไม่โนแล้วเนาะนะครับ นี่ไง โดนไปดิครับโดนแฟนผมไปแล้วก็โดนผมตบไปด้วยนะครับ เอ้ยจึ๊บเข้าหลังเข้าหลังโอ้โหโดนหนืด เรียบร้อยครับ แต่ผมคิดว่าเพื่อนเราต้องขึ้นได้นะครับ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีตัวหนึ่งระเบิดให้แม่งล่วงมาครับล่วงมายัง ล่วงมาแล้วเอาโดนนะโดนนะโอ้แม่งมีมีดวิ่งด้วยเฮีย ของโกมันเยอะมากครับห้องเนี้ย โอเค พอของโกงมันเยอะทีเนี้ยความสนุกมันจะเริ่มลดลงนะครับ โกงเยอะจริงเฮียตรงนี้มีตัวนึงอะ ล่วงมาไม่ล่วงด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรครับ ขึ้นมาเอง โดนไปเลยครับเรียบร้อยไม่มองท่อ <laughs> ไม่ใช่ไม่มองท่อ มองท่อไม่มองทางนะครับ อันนี้ มาดิ ตามเลยครับ โดนเลยครับ มา เฮ้ยบันไดตัวหนึ่งครับ ล่าเลยเอ้ยอันนี้อันนี้ โอ้โหตาย โดนนักเลง XSHOT ยิงเรียบร้อยแต่ครับ ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิต3คนนะครับ ตบกันมันๆนะครับคลิปนี้ครับ ไม่รู้ยิงมันไหมแต่ตบมันมากตอนนี้นะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงกูแอบก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บมาดิ หลบปั๊บโอเคสวย โอเค โอเคล่วงโดนดิโดนดิ โดนดิโดนดิสวยมีดอะไรอ่ะโอ้โหที่นี่มันจะควักมีดทองวิ่งอย่างเดียวเลยทุกคน ยืนดูครับยืนดู นี่ไงผมต้องลงสนามเองแล้วยืนดูไม่ได้ครับยืนดูไม่ได้ เดี๋ยวตัวท้าย โดนนี่ครับโอ้ เฮ้ยจังหวะมันพอดีมากเลยนะทุกคนผมเล่นมัมมี่โหดมากเลยนะ แบบ จังหวะแม่งวิ่งเข้ามาหากรงเล็บเราบ้างอะไรบ้างนะครับ แบบ timing มันดีมากเลยเหมือนเป็นปูให้ผมอะนะครับ โอเคครับ มา ผมก็จะเอาแบบว่า เล่นตรงกลางแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ฝั่งนี้แล้วกัน เป็นไหมเฮียเป็นกูยิงนะ โอเคตอนนี้ไม่มีใครเป็นนะจ๊ะ รอเลยครับมอมจีจีเรามีแล้วครับเราไม่ต้องกลัวแล้วครับแตกหนึ่งครับสยองขวัญไปในมึง มาเลยผมท้าชนทุกตัวตอนนี้ ไกลๆมีตัวหนึ่งล็อก นิวเคลียร์เหรอ หูจะระเบิด ไม่ใช่อะไรนะหูไม่จะระเบิดเอ้ย ตายยังตายนะ สวยฮะ มันคือสโมกเจ็ตป่ะน่ะ วิ่งมาแล้ว อุ้ยเอาตายสวย จะมองทางขึ้นแล้วกันนะครับ แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว มาดิ แตกครับสวยสวยเฮ้ยเอ้าเฮียมีตัวนึงเอาเพื่อนเราแตกเหรอ ฝั่งตรงข้ามคือแบบ นี่ไงมาดิ โอเคทุกคน มาดิ มาดิ เฮ้ยมันไม่ตายวะ มาดิครับ เจ็บนะ เจ็บนะมาดิ มาดิครับเอ้ยมันไม่ตายวะเฮ้ยตายได้แล้ว อย่าถึกนานอย่าถึกเยอะ เฮ้ยโดนดูดเรียบร้อยโอเคไม่เป็นไรรับได้รับได้ โดนดูดแล้วโดนตบเนี่ยคือรับได้อยู่ครับ โอเค เหนื่อยมากครับทุกคนมันต้องโฟกัสจอตลอดนะครับเล่นบอมจีเจียไอ้เหี้ยถ้าแบบ พลาดคือตายนะ ถือว่าเรายื้อเวลาได้นานเดี๋ยวเราฝั่งนี้เราตอนนี้เรามาเล่นฝั่งนี้ดีกว่า โอเคมีคนปาแล้วก็สวยครับ เราปาแบบว่าโอ้โหหนืดกันตึม หนืดกันตรึม นี่ไงกูยิงแม่งก่อนเลยแล้วกัน อยู่ได้บอกว่าตรงเนี้ยไม่รู้ ข้างบนมีว่าไม่มี โอเคยัง โอเคแล้วแหละ โอเคครับหลังมาแล้วพี่ แตกสวย ปืนตกกันเต็มแล้วตรงนี้ครับ เฮ้ย เอา เจ็บเดี๋ยวมึงยิงไปเลยนะครับเผื่อโดนเผื่อได้คิวกับเขาบ้างนะครับ นี่อ่ะมันเนียนอะไรตรงนี้วะ สวยครับ เอ้ยแต่เพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยวะ โอเคเราเล่นฝั่งนี้แหละ เฮ้ย ยิงไปเลยครับแตกครับสวยครับ ปั๊มคิวกันยาวๆนะครับ โดดมาฝั่งนี้ได้ไงวะเนี่ย ระวังนะระวังนะ มาดิ โอเคครับ เฮ้ยมันบั๊กมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย มันบั๊กมามันบั๊กมามันบั๊กมาทุกคนมุฟก่อนมุฟก่อนมุฟก่อน โอเค อ่ะเดี๋ยวเรายิงตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มันไม่ได้บั๊กอะ โอเค หนีกัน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 โอ้โหเยอะมากครับทุกคนครับ มาดิ แตกครับสวย เดี๋ยวแบบว่าโยกย้ายใส่สะโพกก่อนนะครับหาจุดอื่นเล่นเนี่ย มาดิ วิ่งชาร์จ บึ้ม แตก หลังเข้าปะ หลังไม่เข้านะ โอเค 1 นาทีท้ายครับ กับกระสุนอีกเท่าไหร่ กระสุนอีก7 นัดนะครับ ตอนนี้ไม่น่ารอดอะ ไม่น่าแบบประทังชีพได้นะครับ ผมขอแบบว่า หาจังหวะลงไปเก็บกระสุนแป๊บนึง ปั๊บ เข้าหน้าต่างเลย สวย หลังเข้าพอดี แตกครับ สวย มาดิ ผมมีกระสุนพร้อมแล้วตอนนี้ ผมท้าชนเลยนะ เจ็บครับผม เจ็บครับผม ตายครับผม เจ็บครับผม ตายครับ สวย 30 นาที 30 นาทีอะไร 30 วิสุดท้าย ยิงเรียกก่อน ยิงเรียกก่อน มา มาปะ 20 วิว่ะ ผมว่าวินนี้ผมรอดนะครับ เล่นเอาวันนี้แล้วกัน เฮ้ย มันไม่เห็นเราเว้ยทุกคน <laughs> กูเนียน กูเนียน ยิงเรียกแล้วกันนะครับ มาหน่อยเว้ย เฮ้ยชิบหายตัวดูดมา ไม่เอาตัวดูดได้ไหม เฮ้ย หนีกัน สวย นี่ไง <laughs> เอาตัวไหนก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ตัวดูดนะ ตัวดูดนี้คือไม่ต้องมานะจ๊ะ นะครับ ตัวดูดนี้โคตรเกลียดนะครับผม โอเคครับ เหลือตรงนี้เลย สวย เพนวะเนี่ย ตรงนี้มีคนเป็นครับ ยิงไปเลยครับ เจ็บแล้ว สวยได้มา1คิว พอเปลี่ยนเป็นบอม GG คือแบบว่ายิงได้สบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมบอกเลยนะ ยิงแบบสบายมากนะครับ เต็ม เดี๋ยว แตก นะครับ เอาระเบิดวัวมาวางไว้ได้ปะ ระเบิดวัววางไว้ดีกว่า เนี่ย แตกครับ โอเค เราก็รอๆเลยแล้วกัน ตอนนี้แต้มผมอีกนิดเดียวก็จะขึ้นที่1แล้วนะ ยิงมามีดสักตัวหนึ่งผมขึ้นที่1แล้วนะครับ โอเค ล่าเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะ ผมเจอแล้วตัวหนึ่ง เจ็บครับผม เต็มๆฮะ แตกครับ ไป ล่าเลยครับ ผมจะเอาสกอร์ที่1นะครับ ปั๊บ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 มันมีอยู่ไหนวะ มาหาหน่อยเว้ย อยากโดนล่ามา อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวนะ ในนี้มีปะ ในนี้คือคนเล่นกันเยอะมากนะครับ น่าอยู่โซนกลางแมปนะ เจอแล้วตัวหนึ่ง เจ็บครับ แตกครับสวยที่หนึ่งแล้วตอนนี้ สวย ไม่โดนดูดช่วยหน่อย สวยเพื่อน แตกครับเอ้ย แตกสองสวยงาม เดี๋ยวออกแล้วไอ้เหี้ยล่าสุดอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแบบมีมันหายใจแวบๆเนี่ย เต็มตีน เต็มตีนสองตัว แตกสองเฮ้ย เจ็บครับ ตายครับสวย รู้สึกว่าข้างหน้ามีมัมมี่นะครับ นี่ไงเอาโดนดิ เอาแตกเลยเรียบร้อย เข้าผิดท่าไปหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อกี้ โอเคครับผม เดี๋ยวไล่ตบคนให้จบวินนี้ก่อนแล้วปิดคลิปแล้วนะครับไปเข้าถังอย่างนี้เราจะได้เขาหรือเปล่าไม่รู้แต่วิ่งไปแล้ว โดนหนืดนะเมื่อกี้ ถ้าไม่โดนหนืดผมว่าผมได้นะเดี๋ยว ตามบ้างดิ ตามทันมั้ยไม่น่าทันนะครับ ไม่ทันนะทุกคน เรียบร้อย12วิผมว่าคนน่าจะชนะวินนี้ครับ โอเค ก็ เดี๋ยวรอคนชนะกันละสักครู่สักครู่เอ้ยไม่แน่นะเหลือคนท้ายนะเหลือคนท้ายนะ4วิตอนนี้มันมีด ATB ไม่น่าตามทันครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ